สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Room เป็นหนังปี สองพันสิบเก้า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณสามารถเสกเงินได้ไม่จำกัด ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่แมทหนุ่มจิตรกร และเคทสาวฟรีแลนซ์สองสามีภรรยาที่เพิ่งจะซื้อบ้านเก่าๆหลังใหญ่ในละแวกชานเมือง พวกเขากำลังย้ายข้าวของเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ และในตอนที่แมทกำลังโยนขยะเก่าๆทิ้งออกไปทางหน้าต่างนั้น เขาก็ได้พบกับสลักที่ไว้เปิดอะไรบางอย่างเข้า แต่เขาไม่สนใจมันสักเท่าไหร่และโยนทิ้งไป เมื่อแมทสำรวจข้างบนชั้นสอง ที่ด้านในสุดของทางเดิน เขาก็พบกับรอยขาดของวอลเปเปอร์ที่ปิดผนังด้านในเอาไว้ เขาฉีกมันออก และเจอเข้ากับประตูเหล็กบานใหญ่ที่ถูกล็อกไว้ ด้วยความสงสัย แมทรีบลงมาหาสลักนั้นในกองขยะ และลองเอาไปใช้เปิดประตูบานนั้นดู ปรากฏว่ามันสามารถใช้ไขประตูบานนั้นได้ จากนั้นเขาก็เรียกเคทมาให้ช่วยสำรวจภายในห้องนั้น แต่ไฟฟ้าในบ้านเกิดขัดข้องเสียก่อน แมทจึงรีบโทรไปตามช่างไฟมาช่วยซ่อมระบบไฟฟ้า และเนื่องจากบ้านของพวกเขาอยู่ในย่านชานเมืองที่ห่างไกลผู้คน เลยทำให้เขาได้คิวนัดช่างในวันถัดไป ในวันรุ่งขึ้นเมื่อช่างไฟมาถึง พวกเขาก็ลงไปดูที่ห้องใต้ดิน และพบเข้ากับระบบไฟฟ้าที่สลับซับซ้อน จนช่างไฟไม่สามารถซ่อมให้พวกเขาได้ก่อนที่ช่างไฟคนนั้นจะเดินทางกลับ เขาได้บอกกับแมทว่าเขารู้สึกแปลกใจมากที่มีคนมาซื้อบ้านหลังนี้ เพราะหลังจากที่เจ้าของบ้านคนเก่าถูกฆ่าตาย บ้านหลังนี้ก็ถูกทิ้งร้างมานานนับสิบปี ทำให้แมทเริ่มค้นประวัติบ้านหลังนี้จากอินเทอร์เน็ต และพบว่าสิ่งที่ช่างไฟพูดนั้นเป็นเรื่องจริง แต่คดีที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ มันมีจุดผิดแปลกอยู่ตรงที่ตัวฆาตกรไม่มีทั้งชื่อและประวัติใดๆ ที่ระบุได้ว่าเขาคือใคร และปัจจุบันชายคนนั้นถูกควบคุมตัวอยู่ในโรงพยาบาลบ้า ในตอนกลางดึกแมทได้เข้าไปดื่มเหล้าในห้องห้องนั้น และเมื่อเหล้าของเขาหมด แมทก็พูดลอยๆว่า ถ้าได้เหล้าอีกขวดก็คงจะดี จากนั้นไฟฟ้าในบ้านก็ดับลง และติดขึ้นใหม่ พร้อมกับขวดเหล้าที่เขาต้องการวางอยู่กลางห้อง ทำให้แมทตื่นเต้นกับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากเขาเริ่มขอรูปภาพที่มีมูลค่ามหาศาลและของมีค่าอื่นๆจนเต็มห้อง จากนั้นเขาได้บอกความสามารถของห้องนี้ให้กับเคทรู้ และพวกเขาก็เริ่มขอทุกอย่างที่ตัวเองต้องการ ทั้งเสื้อผ้าหรู เงินทอง เครื่องประดับ เหล้าแพงๆ ทุกอย่างตามที่พวกเขาจะจินตนาการได้ แต่แล้วในวันรุ่งขึ้น แมทก็บอกกับเคทว่าเมื่อชีวิตของพวกเรามีทุกอย่างแล้ว ทำไมเราไม่ลองมีลูกด้วยกันอีกสักครั้งดูล่ะ คำถามนั้นมันทำให้เคทรู้สึกเศร้าใจเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาประสบปัญหาในการมีลูกมาแล้วถึงสองครั้ง และทุกครั้งที่มันล้มเหลว มันก็ทำลายความหวังของเคทเสมอ ต่อมาในตอนที่แมทไม่อยู่ด้วยความที่เคทนั้นอยากจะมีลูกเธอได้แอบขอลูกกับห้องห้องนั้นและเธอก็ได้อย่างที่เธอต้องการแต่เมื่อแมทกลับมาเห็นเขารู้สึกไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมากเพราะเรายังไม่รู้จักห้องห้องนี้ดีพอมันอาจจะมีผลร้ายตามมาก็ได้เขาตัดสินใจอุ้มเด็กคนนั้นเข้าไปในห้องและกำลังจะขอให้เด็กคนนั้นหายไปแต่เขาใจไม่แข็งพอที่จะทำลายเด็กคนนั้นได้แมทจึงนำมาคืนให้กับเคทและตัดสินใจช่วยกันเลี้ยงดูเด็กคนนี้ต่อไป วันต่อมาแมทยังคงสงสัยเกี่ยวกับประวัติของฆาตกรที่เคยก่อคดีในบ้านหลังนี้เขาจึงเดินทางไปที่โรงพยาบาลบ้าและขอเข้าพบกับชายนิรนามคนนั้นเมื่อทั้งคู่ได้พบกันชายนิรนามบอกว่าคุณกำลังสนุกกับบ้านหลังนี้อยู่ใช่ไหมที่มันกำลังให้ทุกสิ่งที่คุณต้องการแต่ผมขอแนะนำว่าให้คุณลืมทุกอย่างและรีบย้ายออกมาจากที่นั่นจะดีกว่า แมทยังถามถึงแรงจูงใจว่าทำไมเขาถึงฆ่าคนในบ้านหลังนั้นชายนิรนามตอบว่ามันเป็นความต้องการของห้องห้องนั้น จากนั้นในระหว่างที่แมทกำลังเดินทางกลับเขาได้แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่งเมื่อถึงตอนจ่ายเงินแมทหยิบเงินจ่ายให้กับเด็กปั๊มแต่เมื่อเขาล้วงกระเป๋าเข้าไปเพื่อจ่ายเงินปรากฏว่าเงินพวกนั้นได้กลายเป็นกองขี้เถ้าและมันทำให้เขาไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำมันแต่ยังโชคดีที่เขาเอาบัตรเครดิตติดตัวมาด้วย แมทรีบเดินทางกลับมายังที่บ้าน หยิบกองเงินมาโยนออกไปทางหน้าต่างปรากฏว่าเงินพวกนั้นค่อยๆสลายหายไปอย่างไร้สาเหตุและเมื่อเขาลองเอารูปภาพไปวางไว้นอกบ้านรูปรูปนั้นก็ค่อยๆผุและสลายหายไปเช่นกันจากนั้นแมทก็เข้าไปในห้องห้องนั้นและใช้ค้อนทุบผนังดูว่ามีอะไรอยู่ในกำแพงก็ทำให้เขาได้เจอกับกองสายไฟที่เหมือนกับในห้องใต้ดินและเมื่อเขาเริ่มทุบส่วนอื่นๆในบ้านมันก็เป็นเช่นเดียวกันกับห้องห้องนั้นและแมทก็ได้พบกับแบบแปลนบ้านที่มีความสลับซับซ้อนซ่อนอยู่ใต้วอลเปเปอร์ด้วยสิ่งพวกนั้นมันทำให้เขาเริ่มหมกมุ่นและต้องการที่จะรู้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆจากนั้นเคทที่ยังไม่รู้เรื่องได้อุ้มเด็กคนนั้นเพื่อจะพาไปสูดอากาศข้างนอกแต่ก่อนที่เธอจะออกไปแมทได้ห้ามเธอและบอกว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้เคทไม่เชื่อและอุ้มเด็กคนนั้นออกไปข้างนอกจากนั้นตัวของเด็กคนนั้นก็เริ่มไหม้พร้อมกับเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดแมทรีบวิ่งออกไปช่วยอุ้มเด็กคนนั้นเข้ามาในบ้านและพบว่าเด็กคนนั้นได้โตขึ้นจากทารกกลายเป็นเด็กผู้ชาย แมทบอกกับเคทถึงเหตุการณ์ที่เขาได้ไปพบกับชายนิรนามและสิ่งของที่เสื่อมสภาพลงเมื่อนำออกไปนอกบริเวณบ้าน นั่นจึงทำให้เคทจำเป็นต้องโกหกเพื่อปกป้องเชนเด็กที่เกิดมาจากห้องห้องนั้นเธอหลอกเชนว่าเขาไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เพราะข้างนอกนั้นมีแต่เชื้อโรคแต่ความจริงแล้วถ้าคนที่ถูกสร้างจากห้องออกไปข้างนอกบ้านร่างกายของเขาจะโตขึ้นอย่างรวดเร็วและแก่ตายในที่สุด อุปนิสัยของเชนนั้นเป็นเด็กก้าวร้าวหัวรุนแรงเลยทำให้แมทไม่ค่อยชอบเขาสักเท่าไหร่จะมีเพียงแค่เคทที่คอยดูแลเขาเป็นอย่างดี มีอยู่ครั้งหนึ่งด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเด็กทำให้เชนพยายามจะออกไปข้างนอกแต่โชคดีที่เคทมาดึงตัวเขาไว้ได้ทันจากนั้นเคทก็กลายเป็นคนวิตกจริตเธอนำแผ่นไม้ตีปิดประตูหน้าต่างทุกบานในบ้านส่วนแมทเขาก็มัวแต่หมกมุ่นว่าบ้านหลังนี้มีพลังได้ยังไง และในตอนกลางดึกเชนแอบเข้าไปในห้องนอนของพวกเขาและขโมยสลักเปิดประตูเขาได้ขอให้ห้องห้องนั้นสร้างโลกภายนอกให้กับเขา และเมื่อเคทได้เห็นเธอก็สนับสนุนในสิ่งที่เชนทำเพราะเธออยากให้เขามีความสุขแบบเด็กคนอื่นๆบ้างแต่แมทเขาไม่เห็นด้วยที่จะปล่อยให้เชนได้ใช้ห้องนี้ตามอำเภอใจเขาลากเชนออกจากห้องและปิดประตูล็อกทำให้เคทและแมทมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงแมทบอกเธอว่าถ้าวันหนึ่งเขาขอให้มีมังกรหรือสัตว์ประหลาดออกมากินพวกเราตามจินตนาการของเด็กเธอก็จะปล่อยให้เขาทำใช่ไหมและนั่นทำให้เคทถึงกับเถียงไม่ออกจากนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นเชนที่เป็นคนรับสายและปลายสายนั้นคือชายนิรนามโทรมาจากโรงพยาบาลบ้าพวกเขาได้พูดบางสิ่งบางอย่างกันโดยที่ไม่มีใครรู้ก่อนที่แมทจะดึงโทรศัพท์ไปคุยเองและเคทก็ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องแอบฟังทั้งคู่คุยกันแมทถามชายนิรนามถึงวิธีที่จะทำให้เชนสามารถออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้เขาตอบว่ามีอยู่วิธีเดียวเคทจะต้องตายเชนถึงจะเป็นอิสระและใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ก่อนวางสายชายนิรนามบอกแมทว่าเขาคือสิ่งที่ห้องห้องนั้นสร้างมาเช่นกันแม่ของชายนิรนามต้องการให้เขามีชีวิตอยู่ต่อเธอเลยฆ่าสามีของเธอ และขอให้ชายนิรนามปิดชีวิตของเธอเพื่อให้เขาได้มีชีวิตอยู่ต่อ จากนี้ไปแมทต้องเลือกระหว่างเชนกับภรรยาของเขา เคทที่แอบฟังอยู่เธอรู้ว่าแมทต้องเลือกที่จะฆ่าเชนอย่างแน่นอนเธอรีบหยิบกุญแจรถและขับหนีออกไปข้างนอกเธอต้องการที่จะยุติเรื่องทั้งหมดโดยการขับรถตกหน้าผาตาย แมทพยายามโทรหาเธอแต่ไม่มีการตอบรับเลยทำให้เหลือแค่เพียงเขากับเชนอยู่สองคนภายในบ้านด้วยอารมณ์ที่รุนแรงของทั้งคู่แมทบอกกับเชนว่าแกมันไม่ใช่ของจริงเป็นเพียงของที่เสกขึ้นมาและถ้าอยากจะออกไปข้างนอกมากก็เชิญเขาเดินไปเปิดประตูบ้านและไล่ให้เชนออกไป แต่เชนเลือกที่จะไม่ออกไปและหนีขึ้นไปเก็บตัวอยู่ในห้องเมื่อแมทใจเย็นลงเขาก็เข้ามาในห้องเพื่อขอโทษเชนที่ทำรุนแรงเกินไปพร้อมกับช่วยกล่อมเชนให้นอนหลับเป็นเวลาเดียวกันกับที่เคทกลับมาพอดีเพราะเธอใจไม่แข็งพอที่จะทำมัน แมทกับเคทได้ปรับความเข้าใจกันทำให้ทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้นและในคืนนั้นเองขณะที่พวกเขากำลังมีอะไรกันก็มีสายตาของเชนที่กำลังแอบดูพวกเขาอยู่หลังจากที่พวกเขานอนหลับเชนก็ได้แอบเข้ามาในห้องเพื่อขโมยกุญแจและแอบไปเปิดประตูออกไปข้างนอกแต่เขาไม่ได้แก่ตายหรือหายไปไหนเชนออกไปข้างนอกแค่เพียงชั่วครู่เพื่อให้ร่างกายเขาได้กลายเป็นวัยรุ่นจากนั้นเชนก็ใช้ปืนที่แอบขโมยมาจากในบ้านเล็งไปที่แมทและเตรียมที่จะยิง แต่เคทเข้ามาช่วยพูดเกลี้ยกล่อมจนเชนใจเย็นลง แมทเลยได้โอกาสกระโดดเข้าไปจัดการกับเชนและแรงกระแทกนั้นทำให้เคทล้มลงหัวฟาดพื้นและหมดสติส่วนแมทก็กำลังแย่งปืนกับเชนอยู่ และฉากก็ตัดมาในตอนที่เคทฟื้นขึ้นมาบนโซฟาโดยมีแมทคอยดูแลเธออยู่ข้างๆ แมทบอกกับเธอว่าในตอนที่พวกเขากำลังต่อสู้แย่งปืนกันปืนก็ลั่นใส่เชนและเขานำร่างของเชนไปไว้ข้างนอกจนสลายหายไปแล้ว เหมือนเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงด้วยดีแต่ในความจริงแล้วแมทฟื้นขึ้นบนพื้นในบ้านแล้วพบว่าทั้งเคทและเชนได้หายตัวไปเขาเดินไปรอบๆเพื่อตามหาเคทและมั่นใจว่าเชนต้องพาตัวเคทเข้าไปอยู่ในห้องห้องนั้นอย่างแน่นอนเขาเริ่มทุบกำแพงเนื่องจากประตูล็อกอยู่และหาทางมุดเข้าไปในห้องได้สำเร็จ ส่วนเคทเธอเริ่มรู้ได้ว่าแมทที่อยู่กับเธอนั้นที่จริงแล้วคือเชนที่ขอพรจากห้องห้องนั้นเพื่อหลอกเธอว่าเขาคือแมทจากพฤติกรรมต่างๆที่เหมือนกับเด็กเช่นกินแล้วเลอะปากหรือชอบเคี้ยวน้ำแข็งต่อจากนั้นเชนก็ใช้กำลังบังคับและข่มขืนเคท และเป็นเวลาเดียวกันกับที่แมทตามหาบ้านที่ใช้ขังเคทไว้จนเจอและความจริงก็คือเชนได้ขอพรให้ห้องที่สร้างเขาขึ้นมาในตอนแรกกลายเป็นบ้านที่เหมือนกับบ้านของแมทเพื่อหลอกให้เคทอยู่กับเขาตลอดไป และเมื่อแมทได้เข้ามาในบ้านหลังนี้เขาก็ได้เจอกับเชนและเคทและมันสร้างความมึนงงให้กับเคทเป็นอย่างมากจนเธอแยกไม่ออกว่าใครคือตัวจริงกันแน่แมทได้พูดเรื่องที่เขากับเธอรู้กันแค่สองคนทำให้เคทรู้ว่าใครคือตัวจริงและเคทใช้ที่เผลอผลักเชนจนตกลงจากบันไดพวกเขารีบหนีกันออกไปข้างนอกแต่ว่าบ้านหลังนี้มันก็คือในห้องห้องนั้นที่เชนสามารถขอได้ทุกอย่างเชนได้ขอให้พวกเขาไม่สามารถออกไปจากบ้านหลังนี้ได้จากนั้นเชนวิ่งตามลงมาและใช้มีดแทงใส่แมทจนตายแต่ทว่าแมทและเคทที่ยืนอยู่นั้นมันคือตัวปลอมและเป็นเพราะว่าพวกเขาทั้งคู่ก็สามารถขอพรจากห้องห้องนี้ได้ด้วยเช่นกัน แมทรีบพาเคทวิ่งไปที่ประตูและเปิดมันออกพวกเขาหนีลงไปที่ชั้นล่างและกำลังจะออกไปข้างนอกแต่เชนก็ตามพวกเขามาจนทันและพุ่งเข้ามาทำร้ายแมทแมทเปิดประตูจับเชนเหวี่ยงออกไปข้างนอกส่วนเคทเธอรีบปิดประตูบ้านไม่ให้เชนสามารถเข้ามาในบ้านได้หลังจากนั้นเชนก็เริ่มแก่ลงจนกลายเป็นชายชราและค่อยๆสลายหายไป ต่อจากนั้นอีกหนึ่งเดือนพวกเขาย้ายออกไปอยู่ข้างนอกเคทพบว่าผลจากการตรวจการตั้งครรภ์ของเธอพบว่าเธอกำลังตั้งท้องและนั่นหมายความว่าเธออาจจะกำลังตั้งท้องอยู่กับเชนก็ได้และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ